สวัสดีจ้าพี่พี่จ๋านะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะได้ยินเสียงน้องแล้วนะจ๊ะฝากกดหนึ่งให้หน่อยนะคะแม่ฝากกดหนึ่งให้หน่อยวันนี้นะเดี๋ยวเปิด flash sale ให้เลยสำหรับครีมรักแร้ครีมไข่มุกเพียววันนี้นะขายดีมากเมื่อวานน้องเปิด flash sale ไปแม่กระปุกหนึ่งเนี่ยนะคะเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหหมอกเลยสามร้อยบ้านแตกวันนี้เปิด flash sale ให้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าใครที่แวะเวียนเข้ามานะคะเห็นราคาเพียวนะครีมไข่มุกเพียววันนี้เนาะใครอยากมีใต้วงแขนที่กระจ่างใสนะคะมีความเนียนนะคะมีตุ่มหนังไก่คุณพี่อยากได้ผิวเนียนคุณพี่กดครีมรักแร้เพียวไปใช้ได้เลยวันนี้นะคะโอ้โหหนึ่งรัวๆมาเลยได้เลยแม่วันนี้นะคะจากราคาเต็มสองร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวน้องเปิด flash sale ให้เลยค่ะเหลือแค่แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้านะคะสำหรับครีมทารักแร้เพียวครีมไข่มุกเพียววันนี้นะคะราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์ห้าสิบออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะพี่ๆกดไปได้เลยเหลือแค่แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้ะนะคะใครอยากได้คุณพี่รีบกดนะเพราะว่าในตะกร้าเนี่ยน้องมีให้แค่ห้าสิบออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยจ้ะไม่เติมให้แล้วแม่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหแพ็คกันไม่หวัดไม่ไหวเลยเมื่อวานแม่บอกเลยสามร้อยบ้านแตกแอดมินน้องแพ็คกันแบบหลังหักกันไปเลยนะคะวันนี้เลยบอกแอดมินว่าเออวันนี้พี่ขอเปิด flash sale อีกสักห้าสิบออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะหนึ่งกระปุกกี่กรัมคะหนึ่งกระปุกเนี่ยห้าสิบกรัมใช้กันได้ยาวๆเลยค่ะพี่ๆจ๋าใช้กันได้เกือบเดือนเลยหนึ่งเดือนเลยแม่เพราะว่าทาแค่น้องใต้วงแขนเท่านั้นเลยค่ะสำหรับน้องจ๋าเนาะที่แบบว่ารู้สึกว่าเออใครที่แบบโกนถอนนะคะรักแร้เป็นประจำมันจะมีตุ่มหนังไก่ผิวไม่เรียบเนียนผิวไม่สม่ำเสมอหรือใครที่รู้สึกว่าวิใช้โคโลนใช้โลออนแล้วแบบผิวใต้วงแขนคล้ำดำเสียไม่มั่นใจไม่กล้าชูแขนไม่กล้าใส่เกาะอกไม่กล้าใส่สายเดี่ยวน้องจ๋าแนะนำให้พี่ๆเนี่ยทาครีมเพรียวตัวนี้เลยค่ะทาเป็นประจำนะคะภายในเดือนแรกแม่จะรู้สึกเลยว่าอุ๊ย ใต้วงแขนนิ่มขึ้นเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วสีผิวเนี่ยดูสว่างขึ้นนะคะจริงๆแม่กดไปลองใช้ได้เลยเนื้อครีมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหนักแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะเนื้อครีมเข้มข้นมากแล้วทาไปปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกก็คือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมแบบหอมอ่อนๆหอมแบบอ่อนโยนมากๆเลยตัวนี้คือเขาจะช่วยระงับกลิ่นกายด้วยนะคะแล้วก็ปรับให้สีผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นค่ะเนื้อครีมเนี่ยไม่หนักไม่แน่นแต่ว่าเออเนื้อครีมหนักแน่นแต่ว่าไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะแม่ทาได้เลยใต้วงแขนนะคะเช้าเย็นเป็นประจำจะช่วยบำรุงใต้วงแขนของเราเนี่ยน้องจักรแร้ของเราให้มีความกระจ่างใส ลดตุ่มหนังไก่ค่ะทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยมีความเนียนขึ้นนะคะมีความเนียนแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม นอกจากระงับกลิ่นกายจากคุณพี่จ๋าเขายังช่วยชะลอการเกิดขนเส้นใหม่ด้วย ใครที่ชอบโกนนะคะ ขนจะขึ้นไวมากคุณพี่ ใครที่โกนเป็นประจำเนี่ย นอกจากเสียดสีทำให้ผิวคล้ำดำเสียแล้วเนี่ย ขนยังขึ้นไวด้วยแล้วขึ้นเป็นตอเป็นหนังไก่ต่างๆ แม่มันไม่ มันดูไม่งาม วันนี้คุณพี่กดครีมเพียวไปใช้ได้เลยนะคะ เนื้อครีมค่อนข้างที่จะมีความอ่อนโยนต่อผิวไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีพาราเบน เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกังวลเรื่องแบบว่าเออใช้แล้วจะแพ้หรือเปล่าใช้แล้วจะแสบจะคันจะเคืองหรือเปล่าไม่เลยแม่ แล้วเนื้อครีมทาไปปุ๊บเนี่ยจะมีความเย็นสดชื่น อ่อนโยนมากๆแล้วช่วยระงับกลิ่นกายด้วยค่ะหนึ่งกระปุกกี่กรัมคะหนึ่งกระปุกห้าสิบกรัม วันนี้ราคาเหลือแค่แปดสิบเก้าบาทจากราคาเต็มสองร้อยเก้าสิบนะจ๊ะวันนี้พี่ๆกดไปได้เลยเหลือไม่ถึงสิบกระปุกสุดท้ายโอ้โหไวมากคุณแม่น้องไม่เปิด flash sale ให้แล้วนะใครอยากได้ใต้วงแขนกระจ่างใสกดครีมเพียวไปใช้ด่วนๆเลยจ้า